เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเอง เย็บเองใส่เอง คลิปนี้จะพาวาดแบบเสื้อขนาด สามสิบสี่ นิ้วค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับแบบเสื้อขนาด สามสิบสี่ นิ้วนะคะ แม่นุชก็จะวาดลงในกระดาษ เอ สี่ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถมองเห็นภาพรวมของการวาดแบบเสื้อได้ค่ะ ให้เพื่อนๆวาดตามและจดระยะแต่ละจุดเอาไว้นะคะ จากนั้นเมื่อเอาไปลงไว้ในกระดาษบรูฟก็จะได้ขนาดตัวจริงออกมาใช้ค่ะ วิธีการทำก็เหมือนกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เวลาเอาไปลงในกระดาษบลูฟ ถ้าเกิดว่าไม่มีกระ เอ่อ ไม่มีไม้บรรทัดอันยาวๆนะคะ ทำให้ไม่สามารถที่จะลากเส้นเชื่อมจากด้านนี้ไปยังด้านนี้ได้สะดวกก็ให้แบ่งครึ่งกระดาษบลูฟนะคะ จะได้วาดได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากวัดจากริมกระดาษค่ะ ลงมา ยี่สิบ เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปวัดจากหมายเลขหนึ่งลงมา ให้มีความยาว สามสิบสาม เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ให้เป็นหมายเลขสองค่ะ ต่อไป วัดจากหมายเลขสองลงมา ให้มีความยาว สิบ เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลขสามนะคะ ต่อไป วัดจากหมายเลขสามลงมาให้มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลขสี่ค่ะ ต่อไปมาดูที่หมายเลขหนึ่งนะคะ วัดจากหมายเลขหนึ่งลงมาให้มีความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้นะคะ อันนี้ให้เป็นหมายเลขห้าค่ะ ต่อไป วัดจากหมายเลขหนึ่งลงมาค่ะ ให้มีความยาว แปดจุดสองห้า เซนติเมตรนะคะ หรือ แปดจุดสอง มิล บวกกับอีกครึ่งมิลนะคะ แปด เซนติเมตร บวกกับอีกสองมิลครึ่ง อันนี้ให้เป็นหมายเลขหกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำคู่ขนานไว้ด้านนี้ด้วยนะคะ วัดข้างบนนี้ลงมาค่ะ ยี่สิบ เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลขหนึ่ง ต่อไปวัดจากหมายเลขหนึ่งลงมาให้มีความยาว สามสิบสาม เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลขสองค่ะ ต่อไปวัดจากหมายเลขสองลงมา สิบ เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลขสาม ต่อไปวัดจากหมายเลขสามลงมา ยี่สิบ เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลขสี่ค่ะ ขึ้นไปดูหมายเลขหนึ่งอีกครั้งนะคะ วัดจากหมายเลขหนึ่งลงมาให้มีความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ค่ะ ให้เป็นหมายเลขห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จุดเลขหนึ่งค่ะ วัดลงมาให้มีความยาว แปดจุดสองห้า เซนติเมตร หรือ แปด เซนติเมตร บวกกับอีก สอง มิลครึ่งนะคะ ให้เป็นจุดที่หกค่ะ ลากจุดนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้เชื่อมหากันให้เรียบร้อยค่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำรายละเอียดของชิ้นหน้ากันก่อนนะคะ มาดูที่เลขสี่ค่ะ วัดจากริมกระดาษค่ะ มาทางนี้ให้มีความยาว ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ นี่ให้เป็นหมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปไปดูที่เส้นที่ห้านะคะ วัดจากริมกระดาษค่ะ มาทางนี้ให้มีความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นหมายเลขแปดค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ริมกระดาษมาหาเลขแปด จากนั้นขีดหมายเลขแปดไปหาหมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปมาดูที่หมายเลขสองนะคะ จุดตัดตรงนี้ให้เป็นจุดที่เก้าค่ะ วัดจากเส้นนี้นะคะ เข้ามาทางนี้ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นหมายเลขสิบนะคะ ลากหมายเลขสิบไปหาหมายเลขแปดค่ะ ลากหมายเลขสิบลงมาหาหมายเลขเจ็ดด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปมาดูที่เส้นที่ห้า วัดจากริมกระดาษตรงนี้มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว แปด เซนติเมตรค่ะ แปด เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ จุดตรงนี้ให้มีความยาว ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาร์กจุดค่ะ ด้านล่างให้เป็นจุดที่สิบเอ็ด ด้านบนให้เป็นจุดที่สิบสามค่ะ ลากจุดที่สิบสามตรงนี้ไปหาจุดที่หนึ่งตรงข้างบนนี้นะคะ เป็น เส้นอกสูงค่ะต่อไป มาดูที่หมายเลขสองวัดจากริมกระดาษตรงนี้นะคะมาทางนี้ให้มีความยาวแปดเซนติเมตรค่ะมาร์กจุดไว้ ที่เส้นที่สามก็เช่นกันนะคะวัดเข้ามา ที่แปดเซนติเมตรมาร์กจุดไว้จากนั้น วัดจากเส้นนี้ค่ะเส้นนี้นะคะลงมา สามเซนติเมตรนะคะมาร์กจุดไว้อันนี้สามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาร์กจุดจุดนี้ให้เป็นจุดที่สิบสองค่ะ ลากสิบเอ็ดข้างบนนี้ ลงมาเลยค่ะลงมาหาสิบสองข้างล่างนะคะ อ่ะมันจะผ่านจุดนี้พอดีนะคะอันนี้ไม่รู้จะขีดเบี้ยวนิดนึงนะคะ จุดที่ เส้นที่สองจุดนี้คือจุดที่สิบสี่นะคะ มาดูจุดที่สิบสี่ตรงนี้ค่ะวัดออกข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะมาร์กจุดเอาไว้ ลากลงมาหาจุดที่สิบสองแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ลากจุดที่สิบสี่สองข้างนี้ไปหา สิบเอ็ดข้างบนนี้เช่นกันค่ะแบบนี้นะคะ ต่อไปไปทำส่วนด้านบนกันค่ะ มาดูที่หมายเลขหนึ่งนะคะวัดขึ้นไปสามเซนติเมตรค่ะมาร์กจุดเอาไว้ ตรงนี้ให้เป็นหมายเลขสิบแปดนะคะ แล้วก็ วัดคู่ขนานจากด้านนี้ไปด้วยนะคะเส้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะขึ้นไปสามเซนติเมตรเช่นกันค่ะมาร์กจุดไว้ ลากเส้นเชื่อมหากันยาวๆปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ต่อไป ให้ มาดูเส้นที่หนึ่งค่ะ วัดจากจุดนี้มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว หกจุดห้า เซนติเมตรค่ะมาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ สิบห้านะคะ เราสามารถวัดคู่ขนานตรวจสอบได้นะคะทางนี้ เช่นกันนะคะแต่เดี๋ยวเราจะวัดตรงนี้ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวนะ อ่ะได้จุดที่สิบห้าแล้ววัดจากจุดที่สิบห้าตรงนี้ขึ้นไปเจ็ดเซนติเมตรค่ะมาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้วัดคู่ขนานทางนี้ไปด้วยค่ะว่า ตรงกันหรือยังวัดทางนี้เข้าไปให้มีความยาว หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะถ้าตรงแล้ว มาร์กจุดเอาไว้ อ่าแล้วก็ลากเส้นลงมาเชื่อมกับจุดที่สิบห้าได้เลยค่ะ จุดข้างบนนี้คือจุดที่สิบหกนะคะ แล้วก็ เอานกแก้ว ตรงที่เขาเขียนว่าโค้งคอหน้านะคะมาวางชิดข้างบนนี้ชิดข้างบนนี้นะคะ มันก็จะได้ วาดโค้งคอหน้าได้สวยงามพอดีนะคะ ถ้าเราไม่ดูดีๆเวลาวาดออกมา เส้นคอหน้าจะไม่โค้งมันจะดูเป็นแบบ เส้นตรงเฉียงอะเป็นดูเป็นสามเหลี่ยมแทนนะคะดังนั้นต้อง วางให้ได้องศาดีๆนะคะ มีคลิปต่างหากให้ดูนะคะ ถ้าไม่ค่อยเข้าใจก็สามารถไปดูคลิปที่สอนวาดคอหน้าคอหลัง แขนชิ้นหน้าชิ้นหลังได้ค่ะ ต่อไปมาดูชิ้นมาดูจุดที่สิบแปดค่ะ วัดจากริมกระดาษนะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่สิบเก้าค่ะ ลาก สิบหก มาหา สิบเก้า ต่อไป มาดูที่จุดที่ สิบหก นะคะ วัดจากจุดนี้ลงมาให้มีความยาว ห้าจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบ นะคะ วัดจากจุดที่ ยี่สิบ ลงมา สาม เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไป ให้ลาก เส้นนะคะ จากจุดที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มาหาจุดที่ สิบสาม ตรงนี้ค่ะ ลากมาเลยค่ะ อาจจะมีความเบี้ยวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อ่า จุดตรงนี้ให้สวยงามนะคะ อ่า ต่อไปมาดูจุดที่ สิบเก้า ต่อค่ะ วัดจากจุดที่ สิบเก้า ตรงนี้ลงมา สาม เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ก่อนที่จะขีดนะคะ ให้เอาไม้บรรทัดนะคะ มาวางตั้งแต่จุดที่ สิบหก ลงมาค่ะ จะได้ดูเป็นแนวเดียวกันแล้วก็สวยงามนะคะ เมื่อสวยงามแล้วก็ขีดลากลงมาเชื่อมเลยค่ะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปมาดูเส้นที่ หก ค่ะ เส้นที่ หก ตรงนี้วัดจากริมกระดาษค่ะ มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ จุดตรงนี้ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบสาม เอานกแก้วมาวางค่ะ ให้ผ่าน จุดที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ แปด พอดีนะคะ แล้วก็วาดโค้ง วงแขนให้สวยงามค่ะ ตอนนี้ก็ จะได้ชิ้นหน้า ขนาดรอบอก สามสิบสี่ นิ้วแล้วนะคะ ต่อไปมาทำชิ้นหลังกันค่ะ เราเริ่มจากเส้นที่สี่ด้านล่างนะคะ อาจจะรันเลขเฉพาะของมันไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ที่เลขหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ครบแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ วัดจากริมกระดาษค่ะ ที่หมายเลขสี่หรือ ยี่สิบห้า นะคะ เข้ามาทางนี้ให้มีความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ นี่ให้เป็นจุดที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปมาดูจุดที่ห้านะคะ วัดจากริมกระดาษค่ะ มาทางนี้ ให้มีความยาว สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ให้เป็นจุดที่ สามสิบสอง นะคะ ลากจุดที่ สามสิบสอง ลงมาหา สามสิบเอ็ด ข้างล่างนี้ค่ะ ต่อไปมาดูจุดที่ นี่มันผ่านเส้นที่สองหรือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ สามสิบสาม ค่ะ วัดจากจุดที่ สามสิบสาม เส้นนี้นะคะ เข้าไป หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่ สามสิบสี่ ลากจุดที่ สามสิบสี่ ลงมาหา สามสิบเอ็ด ข้างล่างค่ะ ลากไปหา สามสิบสอง ข้างบนด้วยนะคะ ต่อไป มาดูเส้นที่สองหรือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วัดจากริมกระดาษเข้ามาค่ะ ให้มีความยาว แปด เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไป มาดูเส้นที่สามหรือ ยี่สิบหก วัดจากริมกระดาษมาทางนี้ให้มีความยาว แปด เซนติเมตรเช่นกันค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ แล้วเอาไม้บรรทัดนะคะ มาวางค่ะ ตั้งแต่จุดที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เส้นนี้ ลงมา ให้มีความยาว สิบห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ สี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็ลากเส้นลงมาเชื่อมหากันค่ะ ต่อไปมาดูที่จุดที่ สี่สิบเอ็ด วัดออกไปข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ด้านนี้ให้เป็นจุดที่สี่ สี่สิบสาม นะคะ ด้านนี้ให้เป็นจุดที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ลาก สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ลงมาหา สี่สิบสอง ตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะปล่อยว่างๆแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำคอหลังกันค่ะ ให้วัดจากเส้นที่สองหรือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ขึ้นไปค่ะ ให้มีความยาว สามสิบแปด เซนติเมตรนะคะ วัดขึ้นไปเลย สามสิบแปด เซนติเมตร มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปมาดูที่เส้นที่หนึ่งหรือ สามสิบ ค่ะ วัดขึ้นไปจากเส้นที่หนึ่งหรือ สามสิบ ให้มีความยาว สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ สามสิบหก นะคะ วัดคู่ขนานเช่นกันค่ะ ให้มีความยาว สองจุดห้า เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ ลากเส้นเชื่อมหากันยาวๆปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปมาดูจุดที่ สามสิบห้า ตรงนี้นะคะ วัดจากริมกระดาษค่ะ มาทางนี้ให้มีความยาว สามสิบห้า เซนติเมตร โอ้ ขอโทษค่ะ มาดูจุดที่ สามสิบห้า นะคะ วัดจากริมกระดาษตรงนี้ วัดเข้ามาให้มีความยาว หกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ ลากเส้นเชื่อมหากัน จุดตรงนี้ให้เป็นจุดที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ วัดจากจุด สามสิบเจ็ด ตรงนี้ขึ้นไป ให้มีความยาว สอง เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่ สามสิบแปด ค่ะ จากนั้น มาดูที่เส้น สามสิบหก ค่ะ วัดจากริมกระดาษนะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ แล้วเอาไม้บรรทัดมาวางนะคะ ที่ สามสิบแปด แล้วก็ให้มาบรรจบตรงนี้พอดีนะคะ ลากเส้นลงมาเลยค่ะ จุดตรงนี้ก็คือจุดที่ สามสิบเก้า ค่ะ ต่อไป อย่าลืมวาดโค้งคอหลังด้วยนะคะ เอานกแก้วมาคว่ำนะคะ ชิดด้านบนนี้เอาไว้เป็นหลัก จากนั้นก็โค้งคอหลังให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไป วัดจากจุด สามสิบแปด ค่ะ ลงมาให้มีความยาว ห้าจุดแปด อ๋อไม่ใช่ ห้าจุดแปด นะคะ ขออภัยค่ะ ที่จุด สามสิบแปด วัดลงมา ห้าจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ ห้าจุดเก้า เซนติเมตร มาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นจุดที่ สี่สิบห้า นะคะ ลากจุดที่ สี่สิบห้า ตรงนี้มาหา สี่สิบสาม ตรงนี้ค่ะ ต่อไป มาดูเส้นที่ หก หรือ ยี่สิบเก้า ค่ะ วัดจากตรงนี้นะคะ ลงมาให้มีความยาว สี่ เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ สี่สิบหก นะคะ ลากจุดที่ สี่สิบหก ลงมาหา สี่สิบสี่ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ ต่อไปมาทำด้านบนตรงนี้ค่ะ วัดจาก สี่สิบห้า ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลงมาให้มีความยาว เจ็ด เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นจุดที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ กลับไปดูที่จุดที่ สี่สิบห้า อีกครั้งค่ะ วัดจากจุดที่ สี่สิบห้า ตรงนี้ลงมาให้มีความยาว หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่ สี่สิบแปด ค่ะ ลากจุดที่ สี่สิบแปด ลงมาหา สี่สิบเจ็ด ให้ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปมาดูเส้นที่ หก หรือ ยี่สิบเก้า นะคะ วัดจากริมกระดาษค่ะ มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ นี่ให้เป็นหมายเลข สี่สิบ ค่ะ แล้วก็เอาไม้บรรทัด มาวางนะคะ ให้พอดี สาม จุดนี้แล้วก็วาดโค้งวงแขนค่ะสำหรับแบบขนาด สามสิบสี่ นิ้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่วาดออกมาได้ แล้วเอาไปใช้นะคะ ถ้าเกิดกรณีที่แบบเราเป็นคนที่ช่วงช่วงบ่านะคะ เยอะเราอยากจะให้ใส่สบายๆไม่คับนะคะ สามารถขยับออกทีละครึ่งเซนติเมตรได้เลยนะคะ หรือเราจะขยับเข้าอีกครึ่งเซนติเมตรก็ได้เช่นกันนะคะ ปรับได้ค่ะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ ชิ้นหลังทำได้เช่นกันค่ะ เวลาเราจะเอาไปใช้ให้เราตรวจสอบแบบด้วยนะคะ อย่างถ้าเป็นตัวปล่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ความยาว เราสามารถวัดความยาวตัวเสื้อ อ่ะจากตรงนี้ก็คือตรงต้นคอนะคะ ลงมาว่าเราต้องการความยาวที่เท่าไหร่นะคะ ที่ตัวเองเมื่อเราเอาแบบไปใช้เราก็เอาตามความยาวที่เราชอบเลยนะคะ ส่วนถ้าเราเอาไซส์นี้ไปทำชุดที่ค่อนข้างรัดรูปเข้าเอวนะคะ ให้เราตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะคะ ระยะตรงนี้นะคะ จากใต้รักแร้นะคะ วงแขนลงมาที่เอวนะคะ ว่ารูปร่างจริงของเรากับตัวแบบมันพอดีกันไหมนะคะ ถ้าตัวแบบไม่พอดีกันกับหุ่นของเรานะคะ ให้เราปรับตัวแบบให้เข้ากับหุ่นของเรานะคะ เช่น ถ้าช่วงเอวตรงนี้เราไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคะ และเราต้องการให้ตัวชุดสูงกว่าเอวจริงของเรานะคะ เพื่อให้ดูสวยงามสำหรับตัวเรา เราก็สามารถขยับจุดเอวขึ้นไปได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ ขนาด สามสิบสี่ นิ้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ